สวัสดีค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงปวรวรรณ ไชยวงศ์เลขที่ 29
ดิฉันเด็กหญิงปวริศา แสงแก้วเลขที่ 30
ดิฉันเด็กหญิงวรัชยา บุญสะอาดเลขที่ 32
วันนี้พวกเราจะนำเสนอสภาวะที่เหมาะสมในการบ่มกล้วยน้ำว้าเขียวด้วยใบพืชค่ะ
The most suitable condition for stimulation of กล้วยน้ำว้าเขียว ripening with plant leaves ค่ะ
ของคุณสมาพร เรืองสัง และคุณภัทรวดี สันทารุณัย จากคณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ
กล้วยเป็นพืชที่ปลูกและดูแลรักษาง่าย เจริญเติบโตได้ดี ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวผลผลิตเร็ว และมีผลผลิตตลอดทั้งปี คนไทยในปัจจุบันนิยมรับประทานกล้วยน้ำว้าทั้งผลดิบ ผลห่าม ผลสุก และผลงอม หรือจะนำมาปรุงเป็นอาหารคาวหวาน กล้วยน้ำว้าถือเป็นกล้วยที่ให้แคลเซียมสูงที่สุด และยังอุดมไปด้วยวิตามิน B1 B2 B6 วิตามินซี ทั้งยังเป็นแหล่งของโปรตีน กรดอะมิโน อาร์จินีน ฮิสทิดีน แต่กล้วยน้ำว้าสุกตามท้องตลาดนั้น มักผ่านขั้นตอนที่ทำให้กล้วยน้ำว้าสุกโดยผ่านสารเคมี เช่น เอทีฟอน ถ่านก๊าซ หรือแคลเซียมคาร์ไบด์ ซึ่งถ้าใช้ในปริมาณที่มากจนเกินไป จะส่งผลให้ผลไม้ดูดกลิ่นของถ่านแก๊ส ทำให้ผลไม้มีกลิ่นผิดปกติ และเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
ในประเทศไทยมีการใช้ใบพืชมาบ่มผลไม้เป็นเวลานาน มีการระบุว่าใบขี้เหล็กใช้ในการบ่มผลไม้ เช่น มะม่วง กล้วย ให้สุกเร็วขึ้นได้ จึงควรอนุรักษ์และต่อยอดต่อไป การสุกของผลไม้ส่วนใหญ่จะสังเกตได้จากลักษณะทางกายภาพ เช่น การเปลี่ยนแปลงของสีเปลือก กลิ่น และเนื้อสัมผัส สำหรับกล้วยมักจะสังเกตความสุกจากสีของเปลือกที่เปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเหลือง แต่สำหรับกล้วยน้ำว้าเขียวนั้นสังเกตได้ยากเมื่อสุก เนื่องจากสีที่ไม่เปลี่ยนแปลงมาก ดังนั้น ผู้วิจัยจึงสนใจที่จะศึกษาหาวิธีที่เหมาะสมในการบ่มกล้วยน้ำว้าเขียวด้วยใบพืช โดยให้ความสนใจใบขี้เหล็ก และใบกระถินที่หาง่ายในท้องถิ่น ผลการทดลองจะทำให้ทราบความเป็นไปได้ในการนำใบพืชดังกล่าว มาทดแทนสารเคมีในการบ่มกล้วย และทราบรูปแบบเบื้องต้นในการนำมาบ่มผลไม้ เป็นข้อมูลพื้นฐานสำหรับการเก็บเกี่ยว และการดูแลหลังการเก็บเกี่ยวกล้วยน้ำว้าเขียวเพื่อจำหน่ายต่อไป
วิธีการทดลองที่ 1 การบ่มกล้วยน้ำว้าเขียวด้วยใบพืชต่างชนิด โดยอย่างแรกจะเตรียมขวดพลาสติกที่ใช้สำหรับการบ่ม ซึ่งจะใช้ขวดพลาสติกใสทรงสี่เหลี่ยมมีฝาปิด ขนาด 6 ลิตร จำนวน 9 ขวด โดยจะใช้ไม้บรรทัดวัดปากขวดลงมา 10 เซนติเมตร แล้วแต้มด้วยปากกาสี จากนั้นวางขวดในแนวนอน แล้วใช้มีดตัดตรงมุมที่แต้มด้วยปากกาสี แล้วใช้กรรไกรตัดขวด โดยเหลือส่วนที่ยังไม่ได้ตัดไว้หนึ่งด้านทั้ง 9 ขวด ดังรูปที่ 1-5 ซึ่งแสดงการเตรียมขวดพลาสติกที่ใช้สำหรับการบ่ม ต่อไปจะเป็นการเตรียมวัสดุ ซึ่งจะใช้ใบขี้เหล็กและใบกระถินอย่างละ 500 กรัมต่อขวด และจะเลือกใช้กล้วยน้ำว้าเขียวเครือแก่ ซึ่งการทดลองจะแบ่งกล้วยน้ำว้าเขียวออกเป็น 9 กอง กองละ 5 ผล โดยแต่ละกองจะมีน้ำหนักอยู่ที่ระหว่าง 400-450 กรัม จากนั้นใส่ใบขี้เหล็ก 250 กรัมต่อขวดจำนวน 3 ขวด และใส่ใบกระถิน 250 กรัมต่อขวดจำนวน 3 ขวด และขวดที่ไม่ได้ใส่ใบพืชซึ่งเป็นชุดควบคุมอีก 3 ขวด ต่อมานำกล้วยน้ำว้าเขียวที่แบ่งเป็นกองไว้มาใส่ลงในขวดทั้ง 9 ขวด แล้วจึงนำใบพืชที่เหลือ 250 กรัมมาเติมลงในขวด หลังจากนั้นปิดฝาขวดด้วยเทปกาวใสและบ่มที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา 3 วัน แล้วจึงนำไปวิเคราะห์ค่าสีเปลือกและค่าความหวาน ซึ่งในรูปที่ 6 จะเป็นรูปการบ่มกล้วยน้ำว้าเขียวด้วยใบขี้เหล็ก และในรูปที่ 7 จะเป็นการบ่มกล้วยน้ำว้าเขียวด้วยใบกระถิน
การทดลองที่ 2 การศึกษาปริมาณใบขี้เหล็กที่เหมาะสมในการบ่มกล้วยน้ำว้าเขียว 1. การเตรียมวัสดุ โดยเตรียมขวดเช่นเดียวกับการทดลองที่ 1 จำนวน 12 ขวด จากนั้นเลือกกล้วยน้ำว้าเขียวเครือที่แก่ และเตรียมใบขี้เหล็ก 500 800 และ 1,000 กรัมต่อขวด 2. ใส่ใบขี้เหล็ก 0 หรือชุดควบคุม 250 400 และ 500 กรัม ลงในขวดพลาสติกอย่างละ 3 ขวด ต่อมาใส่กล้วยน้ำว้าเขียวที่มีน้ำหนักรวมอยู่ระหว่าง 400 ถึง 450 กรัมลงในขวดพลาสติกทั้ง 12 ขวด โดยเติมใบขี้เหล็กที่เหลือ 0 250 400 และ 500 กรัม มาใส่ในขวดพลาสติกอย่างละ 3 ขวด แล้วปิดฝาขวดพลาสติกบ่มที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา 3 วัน แล้วจึงนำไปวิเคราะห์ค่าสีเปลือก ค่าความหวาน และความแน่นเนื้อค่ะ
การทดลองที่ 3 การศึกษาระยะเวลาที่เหมาะสมในการบ่มกล้วยน้ำว้าเขียว 1. เตรียมขวดเช่นเดียวกับการทดลองที่ 1 จำนวน 9 ขวด ทำการเลือกกล้วยน้ำว้าเขียวเครือที่แก่ และเตรียมใบขี้เหล็กมาอย่างละ 500 กรัมต่อขวด 2. การทดลองนำใบขี้เหล็ก 250 กรัม มาใส่ลงในขวดพลาสติก 9 ขวด ต่อมานำกล้วยน้ำว้าเขียวที่มีน้ำหนักรวมอยู่ระหว่าง 400-450 กรัม ที่แบ่งเป็นกองไว้แล้ว มาใส่ลงในขวดพลาสติกทั้งหมด 9 ขวด โดยใส่ใบขี้เหล็กที่เหลือ 250 กรัม ลงในขวดพลาสติกทั้ง 9 ขวด ให้เหลือส่วนที่เห็นกล้วยน้ำว้าเขียวไว้ 3 เซนติเมตร แล้วปิดฝาขวดพลาสติกบ่มที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา 3 วัน 4 วัน และ 5 วัน เมื่อครบกำหนดเวลาบ่มในแต่ละชุดทดลอง ให้นำไปวิเคราะห์ค่าสีเปลือก ค่าความหวาน และความแน่นเนื้อ
ผลการทดลองการบ่มกล้วยน้ำว้าเขียวด้วยใบพืชต่างชนิด จากการศึกษาชนิดของใบพืชที่ใช้บ่มกล้วยน้ำว้าเขียว โดยการบ่มด้วยใบกระถินและใบขี้เหล็กชนิดละ 500 กรัม เปรียบเทียบกับชุดควบคุมที่ไม่มีการใส่ใบพืชเป็นเวลา 3 วัน พบว่าการใช้ใบขี้เหล็กให้คุณลักษณะของกล้วยน้ำว้าเขียวหลังบ่ม 3 วันได้ดีที่สุด ดังรูปที่ 8 และจากตารางที่ 1 คือมีค่าสีเท่ากับ 140 และมีค่าความหวาน 25 บริก มากกว่าการใช้ใบกระถิน ซึ่งมีค่าความหวานอยู่ที่ 5.33 บริก และชุดควบคุมซึ่งมีค่าความหวานอยู่ที่ 8 บริกตามลำดับ โดยการใช้ใบกระถินและชุดควบคุม มีสีและความหวานไม่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ
ผลการทดลอง 2. การศึกษาปริมาณใบขี้เหล็กที่เหมาะสมในการบ่มกล้วยน้ำว้าเขียว การศึกษาปริมาณใบขี้เหล็กที่เหมาะสมในการบ่มกล้วยน้ำว้าเขียวเป็นเวลา 3 วัน พบว่าการใช้ใบขี้เหล็กในปริมาณ 500 กรัมให้ผลดีที่สุด จากตารางจะเห็นได้ว่ากล้วยทุกชุดทดลองมีค่าสีทั้ง 3 ค่าไม่แตกต่างกัน มีความเป็นสีเหลืองใกล้เคียงกันดังภาพ ด้านความหวานจากตาราง ชุดทดลองที่บ่มด้วยใบขี้เหล็ก 500 กรัม เป็นชุดทดลองที่ทำให้กล้วยมีค่าความหวานมากที่สุด คือ 22.44 บลิกซ์ ส่วนการใช้ใบขี้เหล็กปริมาณ 800 และ 1,000 กรัม ทำให้กล้วยมีค่าความหวานน้อยที่สุดไม่แตกต่างกัน คือมีค่าเป็น 3.40 และ 3.53 บลิกซ์ตามลำดับ นอกจากนี้การใช้ใบขี้เหล็กในปริมาณ 500 กรัม ยังทำให้กล้วยมีความแน่นเนื้อน้อยที่สุด คือ 2.70 นิวตันต่อตารางเซนติเมตรค่ะ
ผลการทดลอง พบว่าระยะเวลาการบ่ม 5 วันให้ค่าสีเปลือกกล้วยมากกว่าชุดทดลองอื่น โดยทุกชุดทดลองและชุดควบคุมไม่มีความแตกต่างกันทางสถิติ และการบ่มเป็นเวลา 5 วัน เป็นชุดทดลองที่ทำให้กล้วยมีค่าความหวานมากที่สุด รองลงมาคือบ่ม 4 วันและ 3 วันตามลำดับ ระยะเวลาการบ่มกล้วย 5 วันทำให้กล้วยมีความแน่นเนื้อน้อยที่สุด ใกล้เคียงกับระยะเวลาการบ่ม 4 วัน แต่มีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติกับระยะเวลาการบ่ม 3 วัน ที่มีความแน่นเนื้อมากที่สุด ดังตาราง
สรุปผลการทดลอง 1. การบ่มกล้วยน้ำว้าเขียวด้วยใบขี้เหล็กทำให้กล้วยสุกมากที่สุด 2. ปริมาณใบขี้เหล็กที่เหมาะสมที่สุดในการบ่มกล้วยน้ำว้าเขียวคือ 500 กรัม 3. การบ่มกล้วยน้ำว้าเขียวด้วยใบขี้เหล็ก 500 กรัมเป็นเวลา 5 วันทำให้กล้วยสุกมากที่สุดค่ะ